อ๋อ แรกเกิดแรกเกิด มาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับ อ่ามาเดี๋ยว เอามุมนี้บ้าง เอามุมนี้ดีกว่า เอ้ย เราพามาชม เด็กๆนะครับผม อันนี้เป็นรุ่นแบบว่า แรกเกิด อ๋อเพิ่งให้นมใช่ไหมก็เลย หลับง่วงกันแล้วนะครับตอนนี้ รุ่น baby baby มีกี่ตัวยืมหน่อย ยืมหน่อยฮัลโหล ฮัลโหล รุ่นแบบว่ายังไม่ลืมตาเลยนะครับรุ่นนี้ ฮัลโหลฮัลโหลโอ้โอ้ หัวหนกหนกหัวหนกหนก หัวหนกหนก เน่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 วันนี้พามาชมแบบ สวัสดีครับ คุณแม่น้องเนเน่ <laughs> วันนี้เราพามาชมเด็กๆนะครับที่แบบว่า รุ่น เล็กเบบีรุ่นจิ๋วกันเลยนะครับแบบแรกเกิดว้าว อันนี้เพิ่งลืมตานะครับ สวัสดีครับคุณทัปปออนนะครับ อ่านี่นี่นี่เยอะมาก จริงมีเยอะกว่านี้นะครับผมแล้วก็รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นแบบอ่าสามสิบกว่าวันสี่สิบวันนะครับด้านหลังก็เริ่มแบบอ่าแยกแยกคุณแม่เขานิดนึงแล้วให้กินอาหารแล้วแต่ชุดนี้ยังอยู่กับคุณแม่อยู่ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับท่านใดที่เข้ามาชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเหมือนเดิมนะครับผม อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ กับเด็กๆรุ่นแบบเพิ่งลืมตาดูโลกอ่าเห็นไหมครับนี่เพิ่งลืมตาดูโลกแล้วก็อีก generation อื่นๆด้านหลังคนนู้นดูวุ่นวายแล้ววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีไซส์แบบทีคัพจิ๋วๆนะครับสวยๆเลยนะครับแจ่มๆมาให้ชมกันนะครับ อ่านี่นี่นี่ เห็นไหมโอ้ฝ่าเท้าใหญ่เบ้อเร่อแล้วเนี่ย เด็กผู้ชายนะครับอาม อาม ฝ่าเท้าใหญ่เบ้อเร่อเลยฝากกดแชร์ให้หน่อยนะครับสำหรับเด็กเด็กรุ่นเพิ่งลืมตาดูโลกนะครับผมยังอยู่กับคุณแม่เขาอยู่เลยอ่าเนี่ยฝั่งนี้เขาก็จะอยู่กับแม่เขานะครับในบ้านของเขา แต่ละ โซนนะครับผม ส่วนข้างหลังนี้ก็จะเริ่มวุ่นวายกันแล้ว ฝึกทานน้ำฝึกอะไรกันแล้วนะครับผมนี่ โอ้ยดู ดูสายตาซะก่อน เห็นไหมครับ อืม สวัสดีตอนเที่ยงครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ เจอกันอีกแล้วช่วงเที่ยงเอ้ยไม่เรียนไม่เรียนไม่เรียน เจอกันอีกแล้วช่วงเที่ยงนะครับ นี่ อ่า ใจเย็นใจเย็นค่ะลูกใจเย็นค่ะ อ่ะ นี่เพิ่งให้นมไปนะครับ มีป้อนนมเสริมด้วยนะครับ ก็จะเป็นรุ่นแบบเล็กๆ น่ารักแบบนี้นะครับ นี่ เล็กแบบนอนในมือได้เลย อันนี้คือลูกปอมนะครับ ไม่ใช่ลูกหนูน้อยนะครับ อันนี้คือ ปอมเมอเรเนียนนะครับ ไม่ใช่หนูน้อยนะครับ อืม เห็นไหมเอ่ย ว้าว ใจเย็นค่ะลูก ใจเย็นค่ะ ใจเย็นค่ะ พี่ขอแบ็คแทนคนนั้นหน่อยสิ เออ
เป็นเรื่องของ
อ่าอ่าเห็นได้ยินเสียงไหมครับ มีแบบรุ่นแบบแรกเกิดด้วยนะครับ อ่า ยังแบบคลานหานมอยู่เลย อันนี้ ยี่สิบจะสามสิบวันเนาะ ยี่สิบห้าวันประมาณนี้ นี่ อันนี้ยี่สิบห้าวันนะครับ ก็เริ่มแบบ เออเออเลอะเลอะเละเละแล้วนะครับ เลอะเลอะเละเละแล้วนะครับ เริ่มเลอะเลอะเละเละกันแล้ว อ่า นี่ แก๊งอายุเท่าเท่ากันเลย
รุ่นเดียวกัน
แก๊งอายุเท่าเท่ากันขนยังไม่แตกเลยอ่ะ อันนี้เป็นรุ่นเด็กอยู่เลยนะครับ เราพามาให้ชมกันนะครับ เป็นเบบีปอมปอม
รุ่นเดียวกัน
อ่า นี่รุ่นเดียวกัน รุ่นเล็กๆ รุ่นเล็กๆ วะ เจ้าปาร์ตี้น้อย <laughs> หน้าตาบ้องแบ๊วจังเลย หน้าตาบ้องแบ๊วจังเลย เห็นไหมครับนี่ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวพี่พวกนี้ขึ้นไปก่อนก็ได้ เขาคงง่วงกันแล้ว เอารุ่นเล็กขึ้นไปนอนก่อน ไปหาคุณแม่เขาก่อน หลับกันไม่สนใจเลย อากาศช่วงนี้เย็นๆด้วยนะครับ ก็เลยหลับปุ้ยกันเลย หลับปุ้ย อ่า คนนี้เลยครับ สี party color นะครับ สีปาร์ตี้หน่อมแนมหน่อมแนม อันนี้เป็นชุดแบบ เอ่อ เพิ่ง ยี่สิบห้า วันนะครับ รุ่นแบบ baby น่ารักตะมุตะมิแบบนี้นะครับ กำลังชนเลยลูก ฮัลโหล ฮัลโหล ไหนดูซิ ดูซิ ดูซิ เอ๊ะ <laughs> ฝากกดรูปหัวใจให้เด็กๆด้วยนะครับ ส่งต่อความรักความน่าเอ็นดูกัน โดยการแชร์ได้นะครับ สีสวยใช่ครับผมอ่ะ สีสวยๆมาอีกแล้ว สีสวยๆมาอีกแล้วนะครับ เอ๊ะเน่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  เน่เน่เน่โอ้โหมีคนกดไลค์ให้หนูเยอะเลย กดรูปหัวใจให้หนูเยอะเลยครับ อ่ะ คนนี้ลูกสาวนะครับ อ่า อ่าคนนี้ลูกสาวคนนี้ลูกสาวน่ารักไหมครับอ่าคนนี้จะเป็นสี party color เป็นขาวส้มนะครับอ่ายังเด็กอยู่เลยนะครับ ยังเด็กอยู่เลย
อันนี้พี่น้องกัน
อ่าอันนี้พี่น้องกันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อชุดนี้สามตัว
สองตัวพี่น้องกันอันนี้ตัวเดียว
อ่าสองตัวพี่น้องสองตัวพี่น้อง สองตัวพี่น้องว้าย สีครีม สีขาวครีมนะครับได้ข่าวว่าคนนี้น่ารักมากเลยอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ เด็กผู้ชายคนนี้น่ารักมากเลยสวัสดีทั้งสองร้อยท่านนะครับที่เข้ามาชมเด็กๆตอนนี้นะครับฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเด็กๆอ่ะข้างหลังนี้เริ่มซนแล้วเริ่มจะเกือบจะสองเดือนกันแล้วนะครับ อันนี้เบบีอ่ะนั่นนั่นนั่นอันนี้เฉลยเฉลยหรืออะไรอันนี้เฉลยเฉลยอยู่เลยลูกอ๋อ อ่าสำหรับท่านใดที่ยังอ่าพี่ขอตัวเล็กๆหน่อยชมพู่เล็กๆอย่างนั้นนะ อ่า ท่านใดที่ยังไม่เคยเห็นน้องปอมในวัยแบบแรกคลอดนะครับอ่า นี่เลยนะครับเอามาโชว์ให้ดูกันเลยนะครับ นี่คือวัยแบบเบบีน้อยแรกเกิดนะครับร้องอิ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 งหิวนมแบบนี้นะครับอ่าเนี่ยพี่ชมพู่ยื่นมือมาก็ได้ เออเห็นไหมครับ เนี่ยในวัยที่แบบ แรกคลอดนะครับแรกเกิดอยู่เลยนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับซึ่งขนเขาก็ยังไม่ยาวเนาะ ขนเขาไม่ยาวสองเดือนครับผมถึงให้ย้ายบ้านต้องทำวัคซีนก่อนนะครับ อย่างนี้คือยังอยู่กับคุณแม่เขาอยู่รุ่นนี้ก็ยังยังไม่ได้ย้ายบ้านนะครับอันนี้ก็ฝึกทานข้าวนะครับฝึกให้ทานอาหารเม็ดแช่น้ำโอ้เสียงดีจังเลยค่ะเสียงดีจังเลยค่ะ เสียงดีจังเลยค่ะโอ้ <laughs> ยุง เสียงดีจังเลยค่ะ อ่าอันนี้เขาจะเป็นรุ่นแบบ พี่พิง รุ่นเล็กๆนิดนึงนะครับผมอ่า แม่คารอนหรือเปล่าแม่คารอนหรือเปล่าอ่าไปกันแล้วกับเซตสีสวย ไปกันแล้วกับเซตสีสวยนะครับตากลมๆแบ๊วๆยังมอมแมมอยู่เลยนะครับเพราะว่าเขาอยู่กับคุณแม่เขาอยู่เนาะ เขาอยู่กับคุณแม่เขาอยู่เขาก็จะมอมแมมนิดนึงนะครับ นี่ สีขาวกลมข้างหลังเป็นขาวปาร์ตี้นะครับเป็นเด็กผู้ชายนะครับเป็นสี party color คือมีขาวแล้วก็มีแต้มข้างหลังนะครับเห็นพี่ชมพู่หยิบสีขาวให้หน่อย ชมพู่หยิบสีขาวให้หน่อยครับ อ่าคนนี้เป็นผู้ชายยังไม่พร้อมย้ายบ้านเหมือนกันนะครับใกล้แล้วนะครับผมอ่าเป็นสีขาวนะครับแต่ว่าอ่าเก็บคนนี้กันก็ได้ เริ่มคืบคลานกระดึบกระดับกันแล้ว อ่าเดี๋ยวคลานไปมั่วชั่วไม่ได้นะครับอ่า อ่าสีปาร์ตี้ยังไงครับ ไปดูข้างหลังนี่เห็นไหมครับ ตัวขาวแต่ว่ามีแต้มสองจุดด้านหลังพอดีเลยนะครับ แต้มสองจุดด้านหลังเดี๋ยวนี้อ่าส่วนน้องๆที่ให้ชมวันนี้นะครับ เดี๋ยวรอติดตามอีกทีนะครับ ตอนนี้เรายังไม่แยกเกรดนะครับ เพราะรอให้อายุเอ่ออะไรนะให้ให้อายุได้ได้พร้อมย้ายบ้านก่อน เดี๋ยวทำวัคซีนเดี๋ยวให้กินเก่งๆก่อนนะครับ วันนี้พามาชมก่อน ขอบพระคุณครับ คุณดารารัตน์นะครับอ่า so cute so cute ไหมอ้าว หาวใหญ่เลยหาวใหญ่เลยยังมอมแมมมอมแมมอยู่เลย นะมอมแมมมอมแมมอยู่เลย มอมแมมไหนดูสิครับ คนนี้คือใครเอ่ย คนเอ้ยลูกสาว ลูกสาวทำไมสวยจังเลยลูก ลูกสาวทำไอ้เจ้าปาร์ตี้ไปไหนอะ ลูกสาวทำไมสวยจังเลยลูก เดี๋ยวผมจะให้ดูสีปาร์ตี้ทีคัพที่เป็นเพศเมียอ่ะตัวนั้นอ่ะ ไอ้น้องจิ๋วไปไหน อ่ะอ่ะเธออยู่นี่เหรอ เอออยู่นี่เหรอ นี่อายุเยอะแล้วนะครับผม นี่จะบอกว่าอายุเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ หน้าแบบ ทีคัพแท้ๆเลยนะครับ แล้วกินเก่งไหมกินเก่งด้วย คนนี้กินเก่งมากด้วยนะครับผมอ่าลูกป๊าป๊าคาบิน โอ้ยเป็นน้องผู้หญิงเป็นน้องแมวเหมียว แล้วหน้าจะแบนไปไหนอ่ะหน้าคือตัดลงไปเลยอะครับ หน้าคือตัดไปเลยนะครับผม สำหรับท่านใดสอบถามนะครับ รายละเอียดนะครับอ่า Line at heropom นะครับ เข้าไปได้เลยนะครับ Line at sign heropom นะครับ โอ้ยชมพู่ดูแลดีๆนะ คนนี้น่ารักมากเลยอ่ะ คนนี้น่ารักมาก น้องแพร สองเดือนแล้วค่ะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สองเดือนแล้วค่ะ แต่แบบว่ากินเก่งแล้ว กินอาหารไม่แข็งเหรอ
กินแบบ
กินแบบแช่ใช่ไหมโอเค
ใช่ค่ะ
ดูแลดีๆนะชมพู่หนอ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านเอ่อหลังโชคชัยสี่นะครับผม โดนเจาะไข่เหลือใบเดียวไหมครับ ตัวผู้ อ๋อไม่ครับ อยากได้ครับ มันไม่ได้เจาะกันง่ายๆนะครับ ไข่ต้องไปทำกันตอนหมาโตนะครับ หมาเด็กๆสองเดือนเนี่ยไข่เขายังไม่ ยังไม่โตไอ้ยังไม่ออกมาเลยนะครับ ยังไม่ลงถุงกันเลย มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะไปทำหมันน้องหมาในอายุสองเดือนนะครับ ทีครับอายุสองเดือนแล้วครับ เป็นน้องสีปาร์ตี้ผู้หญิงนะครับ สวยมากๆ แล้วก็แบบเป็นมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งยังไม่พร้อมย้ายบ้าน คือปกติถ้าไซส์ปกติเนี่ยจะย้ายบ้านตอนสองเดือนนะครับ ก็จะย้ายบ้านได้แล้ว แต่ว่าอย่างน้องคนเนี้ย ขอนิดนึง ยังย้ายไม่ได้ ยังไงก็ย้ายไม่ได้ ถึงจะกินเก่งก็ตามใช่ไหมคะ เออ
รับได้
หลับแล้วเดี๋ยวถ่ายพยาธินะคะ โอ้ยมองด้วย มองค้อนด้วย คือเล็กมาก เล็กแบบอยู่ในมืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนี่ ทีคัพจริงๆ คือหลายคนก็เข้าใจว่าเอ้ยปอมทีคัพมันเกิดจากการ breed ให้พ่อแม่เล็กแล้วลูกจะเล็กตามมันไม่ใช่นะครับ อันนี้คือลูกคาบินนะครับ คาบินตัวเบลเลอร์ <laughs> คือเกิดจากพ่อแม่ปกตินะครับผม แล้วก็เขาเล็กและแคระแกรนด้วยตัวเขาเองนะครับ ไม่ใช่ปอมทีคัพแล้วจะมาแบบ เอ่อ ไอ้เล็กๆได้นะครับ นี่ไม่ใช่นะ คือเนี่ยทีคัพจริงๆจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ คือเล็กแบบอายุสองเดือนชาวบ้าน อ่ะเทียบกับอย่าแกล้งเขาสิลูก อย่าแกล้งเขาสิลูก มานี่มานี่ไอ้เจ้าอ้วน อ้วน คือเวลาเราเทียบไซส์อ่ะ อ่ะอย่างเงี้ยน้องสองเดือน อ่า น้องสองเดือนนะครับผม Yes, yes, she really small, uh, smaller more than Trump. This the teacup, but the uh, the four week, I I think the same same. เนี่ยเมื่อเมื่อเทียบไซส์เห็นไหมครับ เนี่ยคือยังไม่สองเดือนนะครับการนี้สองเดือนแล้วนะครับ อ่า ยังไม่สองเดือน เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ยังไม่สองเดือน ยังไม่สองเดือนเต็ม การนี้ที่เป็นไซส์ทีคัพที่สองเดือนแล้วเห็นไหมครับ นี่คือความแตกต่าง อ่า ปาร์ตี้ อ่า หนูนุชอย่าแกล้งกันลูก ปาร์ตี้ด้านหลังที่เป็นน้องผู้ชายใช่ไหมครับ เออเป็นลูกคาบินเหมือนกันนะครับ ชุดนี้ แต่คนละแม่กันนะครับ เป็นลูกคาบินเหมือนกัน แต่คนละแม่ อ่ะ เห็นไหมครับ เนี่ยคือไซส์ที่แตกต่างกันจริงๆ อ่ะ เด็กๆก็จะนอนเล่นของเขาอยู่กับคุณแม่นะครับ เอาหนูจิ๋ว หนูจิ๋ว หัวใจอะไรก็เต้นปกติ หัวใจอะไรก็เต้นปกติดี แต่หนูเล็กเป็นแมวเลยลูก เล็กเป็นแมวเลยเนี่ย สายพันธุ์พี่หนูดีเลยนะเนี่ย สายพันธุ์พี่หนูดีเลย สงสัยโตมาจะน่ารักเหมือนพี่หนูดีเลยนะเนี่ย แต่เป็นปาร์ตี้ใช่ไหมคะ เป็นลูกสาวด้วย อาที่ครับเลี้ยงยากครับ คำว่ายากคืออย่างเช่นเนี่ยสองเดือนน่ะ ปกติเราจะทำวัคซีนจะอะไรแล้วแต่อย่างเงี้ย ก็ต้องเลือกคือเอ่อขยับวัคซีนไปก่อนมันทำไม่ได้ แล้วก็การกินการอะไรพัฒนาการอ่ะ มันจะทีละ step ทีละช้าๆนะครับ คือจะไม่เหมือนไซส์ปกติทั่วไปนะครับผมอ่า นี่เห็นไหมน่ารักตากลม น่ารักตากลมโอหลับ มองด้วยนะ มองด้วยสายตาแบบ อืม
ง่วง
มองอย่าปล่อยฉัน ฉันจะนอนแล้ว อ่า โอเคครับผม นี่ก็เป็นน้องไซส์ทีคัพแบบเล็กๆเลยนะครับ อ่า ก็มีเยอะเหมือนกันเนาะ นี่ด้านหลังเนี่ย ด้านหลังเนี่ย อันนี้ก็ลูกสาว อุ้ย คนสวยเหมือนกันนะ อันนี้ก็ลูกสาวคนสวยเหมือนกันนะ หน้าตาน่ารักเนี่ย หน้าเล็กๆเลยค่ะ ไหนดูซิ หน้าเล็กๆ หน้าจมูกปากนิดจมูกหน่อยนะครับ สไตล์หน้า ยังไม่อาบน้ำ ยังไม่แต่งเล็มขนหูทำอะไรทั้งสิ้น คือแบบว่า เป็นความแบบจิ๋ว Yeah, this is female. <laughs> Female, the cute female.
อ่า female นะคะผู้หญิง แนะนำหน่อยค่ะ ระหว่างพุดเดิ้ล toy กับปอมต่างกันยังไง จริงๆผมตัวโดยส่วนตัวผมก็เคย ผมก็เคยเลี้ยงพุดเดิ้ลนะครับ เหมือนกัน แต่ว่ากำลังจะบอกว่า อืม มันก็คนละอารมณ์อ่ะ มันก็อยู่ที่ความชอบเลี้ยงด้วยกันได้ด้วยซ้ำเลยนะครับ เลี้ยงด้วยกันได้จริงๆ มันอยู่ที่เราชอบมากกว่า เป็น เป็นน้องหมาสอง สองแบบสองสไตล์อ่ะ แต่ว่าไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับ ก็เป็นสัตว์ เป็นน้อง อ่า พันธุ์เล็กเหมือนกันนะครับผม เพราะฉะนั้นผมมองว่าไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับผม อ่า นี่เห็นไหม อันนี้น้องผู้หญิง <laughs> ไหนดูซิมีใครอยากโชว์บ้าง ใครอยากโชว์ตัวบ้างอ่ะ ใครอยากโชว์ตัวบ้างอ่ะ พี่ชมพู่เลือกมาสิ เลือกมาสิ อ่ะ อันนี้เด็กผู้ชาย เด็กผู้ชายครับ เด็กผู้ชาย <laughs> สวัสดีครับผม อ่ะ ไม่เคยออกกล้อง อ่ะ มองแค่ มองกล้อง มองกล้องก่อน มองกล้องก่อน อ่า มองกล้องก่อน หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สีขาวข้างหลังจะเป็นขาวแล้วมีแต้ม แต้ม แต้มข้างหลังนะครับผม อ่า มองกล้องก่อน หนึ่ง สอง สาม อันนี้คนผู้ชาย อันนี้คนผู้ชายนะครับ สวัสดีทั้ง สองร้อย กว่าท่านนะครับ ที่เข้ามาชมไลฟ์ของเราในตอนนี้นะครับ โอ้ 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 คนไหนโดนแกล้งกันต้องแยกแล้วนะ เราอ่ะต้องแยกกันแล้วนะ เซตนี้ก็จะเป็นเซตแบบว่า เอ่อ อนุบาลนะครับ เด็กๆนะครับ เป็นห้องอนุบาลเด็กๆของเรานะครับผม อ่า เป็นห้องอนุบาลเด็กๆ นี่ก็จะมีเด็กๆเขากินนมกับคุณแม่เขา เดี๋ยวจะให้แอบดูนิดนึง ให้แอบดูนิดนึง ให้แอบดูนิดนึง เขายังอยู่กับคุณแม่เขาอยู่ แอบดูนิดนึงเนาะ นี่ เอ๊ะ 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 เสียงอะ เสียงร้องอะมาจากตรงนี้แหละ เสียงร้องมาจากตรงนี้แหละครับ แอบดูนิดนึงนะ อ่า เสียงร้องมาจากตรงนี้ เสียงร้องมาจากตรงนี้ ไม่มี อ่า เสียงร้องมาจากตรงนี้ กินนม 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 มัมมี่ มัมมี่ เสียงร้องมาจากตรงนี้แหละ โอ้ ฝั่งนี้ก็ดูดกันใหญ่เลย ฝั่งนี้ก็ดูดกันใหญ่เลย ฝั่งนี้ก็กินนมกันใหญ่เลย กินนมกันใหญ่เลย <laughs> กินนมกันใหญ่เลยนะจ๊ะ อ่า โอเคครับ เรากลับมามุมนี้มุมเนมุมเดิมของเรานะครับ นี่เห็นไหมอ่ะ เล่นกันใหญ่เลยกินน้ำ ฝึกกินน้ำจากขวดเนาะลูกเนาะ ฝึกกินน้ำจากขวดกันนะ จะได้เก่งๆนะลูกนะ อ่าจะได้กินโตมาก็จะได้กินน้ำจากขวดเป็นเลยนะครับ นี่ อันนี้สีขาวแต่ว่ามีแต้มตรงข้างหลังนะครับ คือเป็นปาร์ตี้นะครับ อ่า สีขาวมีแต้มเป็นข้างหลังเป็นปาร์ตี้แบบนี้นะครับสำหรับท่านใดที่อยากสอบถามรายละเอียดนะครับ Line at sign heropom นะครับ เข้าไปที่ Line at sign heropom Pomeranian นะครับ Line at sign แล้วก็ตามด้วยคำว่า heropom นะครับ ฝาก พิมพ์เข้าให้หน่อยนะครับ ใครก็ได้พิมพ์แล้วปักหมุดให้ทีนะครับ Line at sign heropom ของเรานะครับ สำหรับท่านใดที่อยากเข้ามาชมเด็กๆนะครับ เราจะให้เข้าไปที่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งซอยสี่สิบหกนะครับสำหรับถ้าอยากจองนะครับแคปเลยนะครับ แคปภาพนี้เลยนะครับ จองได้นะครับ วัคซีนแล้วค่อยกะย้ายบ้านเนาะ ชุดนี้อย่างน้องที่อยู่สอง สองข้อนี้ก็จะเอ่อเป็นข้อที่ ใกล้ย้ายบ้านที่สุดนะครับ จะเข้าสองเดือนแล้วเดี๋ยวทำวัคซีนนะครับพอทำวัคซีนเสร็จก็ย้ายบ้านได้นะครับผมอืม ไม่มี อันนี้เป็นเด็กผู้ชายนะครับคือถ้าเล็มหูแล้วน่าจะกลมมากเลย อันนี้ยังไม่เล็มขนที่หูแต่น่าจะกลมมากเลย นะ นี่นะนี่นะมีแต้มเป็นเอกลักษณ์นะครับ ขอบพระคุณครับคุณใหญ่ อ่า พิมพ์ให้ Line ไอ ดี ของเราคือ at heropom นะครับ มีลูกค้าพิมพ์ให้แล้วนะครับ ใจดีมากๆ เพราะว่าผมพิมพ์ไม่ได้ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม ช่วยพิมพ์ให้เราด้วยนะครับ นี่เห็นไหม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 กัดมือกัดมือ อ่าต้องใส่ถุงมือเพื่อความสะอาดนะครับ เพราะว่าเด็กๆเหล่านี้เขาเออเรายังไม่เอ่ออะไรนะ ยังไม่ได้ทำวัคซีนนะครับ ผมก็เลย I wish could afford one would really help with my post concussion syndrome. You need uh, to see one by one, right? เอ๊ะอันนี้ครับนี่ครับสีขาวสวยใช่แล้วก็ยังมอมแมมอยู่เลย เพราะว่ายังไม่ได้อาบน้ำ <laughs> ยังไม่อาบน้ำนะครับ ยังไม่ได้อาบน้ำขอบพระคุณนะครับ คุณเบียร์ช่วยพิมพ์ให้นะครับ ผมเพราะว่าผมไม่มีไม่มีไม่มีมือมือว่าง พิมพ์ไม่ได้นะครับอ่าอ่าคนนั้นทำอะไรจะคลอดเหรอ
คลอดแล้วค่ะ
เอาคลอดแล้ว
แม่ไม่เลี้ยงลูกแต่ให้กินนมเอาลูกจับมากินนม
อ๋ออ๋อ อ่าแม่ไม่เลี้ยงลูกคุณแม่ไม่เลี้ยงลูกเลย ต้องเอามาให้ป้อนนมแล้วก็แยกอย่างเดียวทำไมไม่เลี้ยงลูกเนี่ย ทำไมไม่เลี้ยงลูกเนี่ย อืม อ่ามีปาร์ตี้คนหนึ่งคนนั้นน่ารักกับปาร์ตี้สีส้มอ่ะขอดูอีกทีหนึ่ง
ส้มสีส้ม
อ่าอ่าสีเข้ม หนูอย่าเหยียบลูกนะคะอย่าดีใจจะเหยียบลูกนะคะ นี่นะครับ ก็น้องผู้หญิงเหมือนกันนะครับเนี่ย
อันนี้ลูกลูกหนูดี
อ่าลูกหนูดีเหรออ๋อโอเค
ใช่ค่ะ
นี่อย่าเหยียบนะคะ อย่าเหยียบนะคะ คนนี้นะครับ ลูกคาบินนะครับ เป็นน้องผู้หญิงนะครับ จิมมี่ จิมมี่น้อยอ่าเป็นน้องผู้หญิงนะครับ อ่า thank you so much. I really like see your Facebook. Thank you so much for your joy with uh, my video live. อยากฟัดทุกตัวเลยหมั่นเขี้ยว ดูตาสิครับ ทำตาแบบอ่ะพิมพ์อ่ะหลับแล้วนะเนี่ย คือหน้ามู่เนี่ยหลับแล้วครับ หลับแล้วอ่ะหลับ หลับ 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 โอ้ยลูก โอ้ยง่วงมาก โอ้ยหลับคอตก โอ้ยเอ็นดูจังเลย ลูกสาว ง่วงเหรอลูก ลูกสาวง่วงเหรอคะ โอ้ยเนี่ย ดูรู้ไหมเนี่ย มีคนดูหนูเยอะแยะเลย แต่หนูมาหลับให้เขาดูเนี่ย หลับ <laughs> เอ่อเมื่อกี้เพิ่งป้อนนมไปนะครับ แล้วก็เลยเป็นช่วงเวลาที่จะนอนแล้ว เขาก็เลยจะง่วงกันนิดนึง เอเออ่ะไกวเปนิดนึงไกวเป ปาร์ตี้ตัวเมียขอดูสีด้านหลังหน่อยอ่าคนนั้นเป็นตัวผู้นะครับผม ปาร์ตี้ตัวเมียตัวนี้เหรอ ตัวนี้นี่คืออย่างนี้ครับ อ่ะเขาหลับเนาะไม่อยากพลิกตัวเขา สีขาวแต้มสองจุด ผมรบกวน add Line at heropom นะครับ ขออนุญาตไม่สามารถแจ้งรายละเอียดในเรื่องของค่าตัวที่นี่ได้ เดี๋ยว Facebook มีปัญหานะครับ ขออภัยจริงๆ มันเป็นกฎของ Facebook เนาะ ขออภัยจริงๆครับ Line at sign heropom นะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม หลับชอบปาร์ตี้ตัวนี้ ใช่ครับ น่ารักเนาะ แล้วก็หลับเนี่ย เอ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  หลับคามือเลย อ๋อหลับ เนี่ยคอตกจริงๆนะ เราไม่ได้ทำแบบว่ายังไง แล้วก็หลับ เนี่ยหลับจริงๆ หลับจริงๆ หลับจังๆเลย หลับแล้ว น่ารักไหมครับอาชิจ้าใจเย็นลูกๆ ใจเย็นค่ะ ใจเย็นค่ะ อ่า ไปนอนนะให้พี่ชมพู่ไปนอนครับอามานี่ตัวน้อยตัวน้อยมา โอ้โหโห โอ้โหโห เจ้าขาว นี่ แต้มสองจุดด้านหลัง เป็นอานม้าเลย มีตรงนี้กับตรงก้นพอดีนะครับผม คนนี้เป็นเด็กผู้ชายนะ เป็นลูกชายของเรานะครับ เป็นลูกชาย ลูกชาย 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 ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ วันนี้พามาชมเด็กๆแบบว่า insight เลยแบบว่าถึงห้องอนุบาลแรกเกิดเลยนะครับ ว่ามีเด็กๆเยอะขนาดไหนที่จะพร้อมที่จะโตมาโชว์ความน่ารักแล้วก็ซนได้ขนาดนี้นะครับ อ่า ฝั่งนี้ก็ซนซน ฝั่งนี้ก็ซนซน ซนเหลือเกิน ซนเหลือเกิน ซนได้ซนดี อ่ะแกล้งเขาอีกหนู แกล้งเขา แกล้งเขาเนาะ แกล้งเขาเนาะ แกล้งเขาเนาะเนี่ย แกล้งเขานะเนี่ย มามีมามีมามี กินข้าวกันยัง เวลากินข้าวก็ร้องเรียก
แต่จะเกาะกรงเป็นแถวเลย
ได้ไหม เกาะกงถึงเวลากินข้าวเกาะกงเลยเหรอลูก
เอาจานข้าวไว้ข้างล่างแล้วก็จะเกาะกรง
เกาะกงเลย เนี่ยเนี่ยเจ้าดำเนี่ย ดำเนี่ยแสบเนี่ย อุ้ยอุ้ย sorry ดำนี้แสบ ผู้ บี ที มีครับผม มีเยอะเลย อันนี้ก็ คนนี้ก็ อ่า หน่อยผู้หญิง เป็น black silver นะครับ ผู้ บี ที พร้อมย้ายบ้านตอนนี้ก็มีนะครับ อันนี้เป็นชุดเล็กๆอยู่เพิ่ง ยี่สิบ กว่าวันเองนะครับ ผมยังเด็กอยู่เลยเห็นไหมครับ อ่ะยังเด็กๆอยู่เลยขนยังไม่พองเลยนะครับผม ก็มีให้ชมเหมือนกันนะครับ อ่ะ โนนโนนดูดูความซ่า ดูเขาเล่นกัน ดูเขาเล่นกัน อ่า นี่ รุ่นเล็กกว่านั้นก็มีสำหรับผู้ บี ที นะครับ อ่า รุ่นเล็กกว่านี้ก็มี อ่ะ โทษนะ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  อ่า โทษครับ โทษครับ อ่ะ โทษครับ โทษครับ โอเค อ่ะ พี่ชมพู่ไปเก็บนะ โอเค พอหอมปากหอมคอกันแล้วนะครับผมสำหรับ ห้องอนุบาลเด็กน้อยของเรานะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ แล้วก็ขอบพระคุณที่ติดตามนะครับ Heropom มาโดยตลอดนะครับ สามารถเข้าไปดูคลิป I love them so much. Can I come <laughs> live with you? Yes, you can join with me <laughs> all the time. Yes, I will live uh live video when I when I when I have time. I will like you can join with us. โอเค เห็นไหมครับ กินน้ำกลิ้ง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 กันแล้วนะครับ Line แอดไปคุยราคาเลย ใช่ครับผม เพราะว่าตอบทางนี้ไม่ได้จริงๆ มันเป็นกฎของ Facebook นะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวเพจเราปลิว เพราะผมทำเฟซเพจมานานมากแล้ว เดี๋ยวมีปัญหานะครับ อ่า เห็นไหมครับ โอ้ยผู้หญิงก็มีครับเยอะเลยด้านหลังเนี่ย น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย ไอ้คนนี้ก็ลูกสาวของเรานะเนี่ย ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไหนนะ นี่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  อ่ะเอ้ยอ๋อไม่ใช่ตัวไหน เอาไปนู่นแล้ว ไปนู่นแล้ว
นั่นแหละค่ะตัวเมียนั่นแหละ
นี่ คนนี้ คนนี้ก็ลูกสาวของเรานะเนี่ย น่ารักมากเลย คนนี้ก็ลูกสาว ปากนี้จมูกหน่อย สีส้มนะครับ สีปาร์ตี้ก็มี
ตัวนี้ก็ลูกสาว
อ้าว เธอไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงอ่ะ
ติดก้น
อ่ะเออติดจุดล่ะอ่ะไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงเนี่ย สองสาว สองสาวเล่าเรื่อง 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 จึ๊งเงี้ยจึ๊งเงี้ยอ่ะค่ะค่ะค่ะ ใจเย็นนะคะ ใจเย็นนะคะ ไหนดูซิลูกเป็นไงบ้าง เป็นไง ไม่เคยเจอเหรอ ไม่เคยออกสื่อใช่ไหมล่ะ อ่ะนิ่ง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 อ่า โอเคเรียบร้อยนะครับผมเอ๊ะ yes twins <laughs> เหมือนฝาแฝดเลยนะครับ นี่ ลูกสาวก็น่ารัก คนนี้โตมาเป็นสีส้มนะครับผมสีส้มแบบนี้เลยนะครับ สีส้มแต่หน้าเล็กๆ ขนสวยๆนะครับ หน้าเล็กๆขนสวยๆตัวเล็กๆด้วยใช่ไหมคะ ใช่ไหมลูกอ๋อคนเก่งเนาะ เก่งไหมคะเนี่ย คนเก่ง เก่งมากเลย โอเค สำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะไลฟ์กันประมาณนี้นะครับ เนาะ ไลฟ์กันประมาณนี้ อ่า ให้เห็นความน่ารักกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายกันแล้วนะครับผม อ่า ซูมความน่ารักกันนิดนึง แอบดูซิเนี่ยเขาทำอะไรกัน เล่นถ้วยข้าวน้อยๆ แล้วก็นอนเห็นไหมครับ เล่นชามข้าวน้อยๆ แล้วก็นอนแล้ว คุณแม่ก็จะผัดขนโทรมกันใหญ่เลย เพราะเลี้ยงลูกเยอะ เลี้ยงลูกเยอะเนาะลูกเนาะ อ่า ฝั่งนี้ก็กินนมกันใหญ่ ฝั่งนี้ก็กินนมกันใหญ่ คุณแม่ก็ผัดขนกันใหญ่เหมือนกันนะครับ อันนี้นะ ว่าไงเด็กมีคิ้ว ว่าไงเด็กมีคิ้ว เด็กมีคิ้วบักบักบัก
กินนม
เด็กมีคิ้วบักบักบัก อ่า โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ การไลฟ์วันนี้นะครับของเรานะครับ พามา ทักทายลูกๆถึงห้องนอนของเขาเลยนะครับ พามาทักทายถึงห้องนอนเลย ขอบพระคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันครั้งหน้านะครับ ผมว่า จะมีไลฟ์อะไรกันอีกนะครับผม วันนี้ก็มากันแบบว่าช่วงเที่ยงนะครับ ผมแบบนี้นะครับ อ่า ฝากขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับ ที่ติดตามนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ เราไปเจอกันได้ในช่อง YouTube Line at heropom ได้นะครับผม ขอบพระคุณครับที่เข้ามาชมลากันไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย สำหรับท่านใดที่เข้ามาทีหลังนะครับ สามารถดูย้อนหลังได้นะ ผมไม่ได้ลบไลฟ์ตัวนี้นะครับ สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ ลากันไปก่อนกับคนนี้เนี่ยแม่สาวทีครับน้อย แม่สาวทีครับน้อย ว่าไงลูก เฮ้ยวันนี้โชว์ตัวหลายรอบเลยนะเรานะ วันนี้โชว์ตัวหลายรอบเลยนะแม่สาวทีครับน้อย <laughs> โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ หลับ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 